สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับอ่ะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับนะก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับนะขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทาง อ่ะไม่มีบวกเพิ่มนะครับหาค้นหาเบอร์โทรไม่เจอครับนี่ครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ <coughs> อ่ะก็เช่นเคยนะครับพี่ๆรายการละห้าร้อยบาทนะครับเนาะ ราคาเดิมราคาย่อมเยากันเลยนะครับผมอ่ะไม่ให้เสียเวลานะครับมาเริ่มรายการที่หนึ่งเลยนะครับพี่ๆ อ่ะองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับพี่ๆเนื้อแตกลายงานะครับพิมพ์คมสวยชัดเลย อ่านี่องค์นี้เนื้อจะออกเหลืองๆเนาะ อ่ะยาเหล็กดูดนะครับอ่ะองค์นี้เหล็กดูดติดนะครับพี่ๆเอ่อองค์หนึ่งสองสามนี่เหล็กดูดจะดูดติดนะครับนะ <coughs> นี่ครับพี่ๆโอ้โหเนื้อเก่าๆเลยนี่สวยมากเลยครับนี่ครับเกศทะลุซุ้มเนาะนี่เนื้อแตกลายงาเลยครับตุบตับเลยนะครับพี่ๆแบบนี้ครับ อ่ามีคราบแป้งเดิมๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับมีมวลสารนะพระซุ้มกอเนาะ ชื่นชอบยังไงนะครับพี่ๆเอ่อรบกวนนะครับเนาะถ้าจะมาปิดพระเนาะก็เอ่อแจ้ง อี พี เนาะแจ้ง อี พี ว่า อี พี ที่เท่าไหร่นะครับนะแล้วก็องค์ที่เท่าไหร่เนาะรายการที่เท่าไหร่ ได้เลยนะครับนะ <coughs> อ่าเนี่ยด้านหลังนะครับพี่เออเป็นเนื้อหนึกแกล่งนะครับนี่ครับเนื้อหนึกแกล่งแตกลายงามีมวลสารเลยนะครับพี่ๆสวยเลยนะครับแบบนี้ครับพี่ๆอ่ะครับรายการที่หนึ่งครับ ต่อไปครับรายการที่สองนะครับ <coughs> นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่โอ้โหเนื้อตุ๊บตับดีเหลือเกินครับพี่ๆด้านหลังก็นึกแกร่งเล็กดูดดูดติดนะครับ อ่ะนี่ครับโอ้โหนี่ครับเม็ดผงช็อกเนาะนี่ครับคราบแป้งเดิมๆครับพี่ๆ อ่ะมีพวกคราบแคลไซต์นะครับพี่ๆนี่เห็นไหมฐานคมเนาะเนี่ยฐานชั้นกลางถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นขาเลยเนาะขาโต๊ะเลย นี่ครับชายจีวรติดกันเลยครับพี่ๆโอ้โหเนื้อสวยๆเลย เกล็ดเรียวทะลุซุ้มนะครับนี่มวลฐานพระซุ้มกอ ด้านหลังนะครับอ่านี่ครับโอ้โห เป็นหลังเรียบนะครับ <coughs> อ่านี่ครับคราบเหงื่อคราบฝ้าเลยครับพี่ๆสวยนะครับนี่มวลสารจัดจ้านเลยครับ อ่ะรายการที่สองนะครับพี่ห้าร้อยบาทครับ ต่อไปครับรายการที่สามนะครับอ่ะนี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานเนาะมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับพี่เนื้อแตกรายงานตุ๊บตับนะครับโอ้โหด้านหลังนี่มวลสารเต็มเลยครับพี่พี่ อ่ะเด็กดูดดูดนะครับอ่า <coughs> นี่ครับโอ้โหนี่ครับพี่เนื้อขาวๆเนาะดูแล้วแบบนวลตาดีนะครับพี่ๆนี่ อ่ะนี่ครับตุ๊บตับเลยครับผม อ่านี่ครับโอ้โหเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับพี่ๆสวยนะครับเนี่ยเนื้อหนาขาวๆเนาะ มีตุ๊บตับนะครับพี่ๆ นี่ครับโอ้ด้านหลังนี่หนึกเลยเนาะพี่เนาะ นี่ครับเนื้อหนึกๆนะครับมีมวลสารนะครับพี่ๆสวยนะครับนี่เป็นเม็ดเลย รายการที่สามครับผม ต่อไปครับรายการที่สี่นะครับ <coughs> เป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ โอ้เนื้อเก่ามีคราบไข่ซุ้มนี่หดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับ อ่านี่ครับพี่เนื้อเก่าๆเลยนะครับผม อ่านี่ครับมีคราบไข่นะครับเนี่ย นี่ครับโอ้โหดูนะครับพี่ๆนี่เนื้อเก่าๆเห็นไหมคราบไข่ขึ้นเลยครับพี่ๆ ชื่นชอบยังไงนะครับนะดูไม่ทันยังไง ทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับเนาะ นี่ครับด้านหลังนะครับโอ้โหดูครับพี่ๆเนื้อหนึกเลยนะครับหนึกมีคราบไข่นะครับพี่ๆ รายการที่สี่ครับ <coughs> ต่อไปครับรายการที่ห้านะครับอ่านี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานเนาะ นี่ครับโอ้โหขอบนี่พี่สวยเลยครับ เนื้อเก่านะครับมีคราบไข่นะครับพี่ๆอ่านี่นะครับโอ้โห นี่ครับ ชื่นชอบยังไงนะครับพี่ๆสายด่วนสายตรงเนาะศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับโอ้โหสวยนะครับพี่ๆนี่ <coughs> อ่านี่ครับ อ่ะนี่มีคราบไข่เนาะอ่ะรายการที่ห้าครับผม ไปครับรายการที่หกนะครับพี่ๆอ่ะนี่ครับพิมพ์พระประธานนะครับมีเส้นใต้ฐานคมๆเนาะนี่มีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยครับชัดเจนตรงนี้ครับเป็นหลังกระดานนะครับพี่เห็นไหมเป็นคลื่นเลยนะครับเนี่ยอ่า เนื้อเก่าเลยครับพี่ๆตรงนี้นะครับเนื้อนี่จะออกออกไปทางหนึกแหล่งเนาะนี่เกรดเรียวทะลุซุ้มนะครับ อ่ะนี่ครับคราบไข่เอ่อเส้นใต้ฐานคมเลยครับพี่ๆ อ่ามีเส้นบังคับพิมพ์เนาะเห็นชัดเจนเลย มวลสารนี่ครับพระซุ้มกอนะครับอ่า อ่านี่ครับโอ้โหด้านหลังเป็นหลังกระดานนะครับพี่ๆสวยเลยครับเนี่ย เห็นไหมเป็นรอยคลื่นกระดานเลยนะครับผม อ่ารายการที่หกครับ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับอ่ะองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เอ่อเจดีเล็กเนาะองค์พิมพ์เจดีเล็กนะครับพี่ๆ <coughs> เนื้อหนึกแกล่งนะครับเนื้อหนึกแกล่งเลย นี่ครับโอ้โห ดูเลยครับพี่ๆนี่เนื้อหนึกแก่งนะครับพิมพ์เจดีเล็กนี่ครับเก่าๆเลยครับพี่ อ่าชื่นชอบยังไงนะครับนะทักมาได้เลยครับผม หรือติดต่อโทรได้เลยนะครับพี่ๆ นี่ครับหลังนะครับโอ้โห เนื้อหนึกแก่งนะครับผม รายการที่เจ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่แปดนะครับพี่ๆนี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับ องค์นี้ มีคราบไข่เนาะแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับเนื้อเก่าๆหลังนี่ยุบย่นเป็นธรรมชาติเลยนะครับนะ อ่านี่นะครับโอ้โหดูครับพี่ๆนี่คราบไข่ขึ้นตึมเลย นี่ครับก็จะมีรอยยุบรอยย่นเนาะตามธรรมชาติตามขอบเลยครับพี่ๆ นี่ครับผมเก่าเลยนี่ครับดูมีค่าพวกแคลไซต์เนาะนี่ ครับรอยยุบรอยย่นนะครับ รายการที่แปดครับ ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่องค์นี้เนื้อแกร่งนะครับองค์นี้เนื้อแกร่งมีคราบไขนะครับ โอ้โหนี่ด้านหลังนะครับพี่แตกลายงาเอ่อเขาเรียกว่าลายงาชามสังคโลกเลยครับพี่ๆแบบนี้นะสวยเลยครับพี่ๆ นี่ครับโอ้โห นี่ครับด้านขอบเนาะเป็นขอบครูดเลยครับพี่ๆยุบย่นมีมวลสารนะครับเนาะ นี่ครับแตกลายงานนะพี่เนาะนี่ชามสังคโลกนะครับนี่สวยๆเลยครับพี่ๆ รายการที่เก้าครับ ต่อไปครับรายการที่สิบนะครับ <coughs> เป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่โอ้โหเนื้อเก่าเนื้อย่นเนื้อยุบเลยนะครับพี่พี่ เอ่อการยุบการย่นเห็นไหมเขาจะแบบเป็น เขาเรียกอะไรคล้ายพวกเอ่อเนี่ยถั่วตัดเนาะเนี่ยตุบตับเลยเนี่ยพี่พี่เห็นไหม โอ้โหแบบการยุบการย่นของพระนี่จะออกลักษณะนี้เลยนะครับพี่พี่ นี่ครับมีมวลสารพระซุ้มกอเนาะเนี่ย คราบแคลไซต์ขึ้นเต็มเลยครับ เม็ดแร่นะครับพี่ๆ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่หลังยุบหลังย่นเลยครับนี่ มวลสารเต็มเลยครับ รายการที่สิบครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆอันนี้นะเป็นไหลปีกกาเนาะนี่ โอ้โหเนื้อหนึกแกร่งนะครับโอ้โหแกร่งๆเลยนะครับพี่ๆเนื้อหนึกแกร่งเลย อ่ะนี่ครับ นี่ครับด้านหลังนะครับเป็นหลังเรียบเนาะเนี่ยจะมีความหนึกแกร่งของเนื้อองค์พระนะครับพี่ๆ รายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับ <coughs> เป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆมีเส้นบังคับพิมพ์ นี่ครับองค์ค่อนข้างหนาอยู่นะเนี่ยนี่หลังกระดานนะครับพี่ๆโหสวยจริงๆนะครับนี่ธรรมชาติเลย เนี่ยครับโอ้โหดูเลยครับพี่ๆเนื้อเก่าๆเก่งๆนะครับเนี่ยโอ้โห รายการที่สิบสองครับ <coughs> ต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับอ่าเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับพี่มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับเกรดเรียวทะลุซุ้มนะครับโอ้โห เนื้อหลังอ่าด้านหลังเป็นหลังกาบหมากนะครับพี่ๆ เนื้อเก่าๆแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับผม นี่ครับเกรดทะลุซุ้มนะครับ อ่ะนี่ครับหลังกาบหมากนะครับพี่ๆเห็นไหมเป็นริ้วแนวนอนเนาะเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ อ่านี่เลยครับพี่รายการที่สิบสามครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสี่นะครับ <coughs> อ่ะนี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆโอ้นี่ครับอันนี้เขาจะเรียกว่าหลังสังขยาได้เลยนะครับเนี่ยดูครับการยุบการย่นนะครับพี่ๆโอ้โหสวยจริงๆนะครับ <coughs> นี่ครับอ่าเหมือน โอ้มีคราบไข่เลยครับนี่ นี่ครับหลังสังขยานะครับพี่ๆเนี่ย สวยเลยครับพี่มีพวกคราบแป้งคราบไข่ขึ้นตามรูสังขยาเลยเนาะ อ่ะรายการที่สิบสี่ครับ <coughs> ต่อไปครับรายการที่สิบห้านะครับอ่านี่ครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับพี่ๆอ่าเนื้อพิมพ์ปกโพเนื้อหนึกแกล่งนะครับสวยนะครับโอ้โหดูครับพี่เนื้อมันเวางาวับเลย เนื้อหนึกแกล่งนะครับอ่าจะออกโซนแบบนี้นะครับพี่ๆเนี่ย นี่ครับสวยนะครับพี่ๆนี่พิมพ์ปกโพครับ นี่ครับหลังเรียบเนาะเนื้อหนึกแข็ง รายการที่สิบห้าครับ ต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับพี่ๆ <coughs> เนื้อยุบย่นตามธรรมชาติเลยครับ เนื้อองค์นี้จะออกแห้งเก่าแก่งเนาะเนี่ย นี่ครับมีพวกคราบไข่ขึ้นเลยครับพี่ๆเนี่ย ดูแล้วเป็นธรรมชาติเลยนะครับนี่ครับโอ้โหเต็มเลย ด้านหลังนะครับอ่ามวลสารนี่ค่อนข้าง ละเอียดเลยครับ รายการที่สิบหกครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับพี่ๆนี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ อ่ะขออภัยนะครับพี่ๆองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ฐานคู่เนาะ เนี่ยครับ โอ้โหเนื้อเก่าๆนะครับพี่เนื้อเก่าแก่งเลยครับ อ่ะนี่ครับลงกล้องให้ดูครับนี่มีพวกคราบไข่นะครับพี่ๆคราบไข่ขาวๆเลยนะครับ พิมพ์ฐานคู่นะครับพี่ๆ อืมหลังก็ยุบย่นเนาะ รายการที่สิบเจ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับ อ่ะนี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับมีเส้นบังคับพิมพ์เนาะ อ่านี่ครับเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วหลังกาบหมากนะครับพี่ๆ อ่ะเกตเดียวทะลุซุ้มนะครับเนื้อเก่าแกร่งเนาะ นี่ครับมีคราบด้วยครับพี่ๆนี่ อ่ะนี่ครับหลังคาบหมากนะครับแก่น้ำมันตังอิ้วเลยครับพี่ๆอ่ะรายการที่สิบแปดครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับอ่านี่ครับเป็นพิมพ์ ใหญ่นะครับพี่ๆโอ้โหเนื้อเก่าเนาะมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับมีเข้าคาบไข่นี่ ด้านหลังนี้ก็น่าจะเป็นหลังกาบหมากนะพี่น้องแบบนี้เห็นไหมเป็นริ้วๆเนาะ อ่าพระดูง่ายนะครับพี่ๆเนื้อแก่งนะครับองค์นี้นะครับ เกศเรียวทะลุซุ้มครับเนื้อแก่งมีคราบหิ้งเนาะ นี่ครับโอ้โห อ่านี่ครับโอ้โห ยุบย่นเป็นธรรมชาติเลยครับพี่ๆ รายการที่สิบเก้าครับ ไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับ <coughs> เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับพี่ๆโอ้โหเนื้อเก่าเนาะเนื้อแกร่งเลย อ่าเป็นหลังกาบหมากนะครับพี่ๆ เนื้อหนึกแกร่งนะครับโอ้โห อ่านี่ครับใบหูชัดเนาะเกศตูมชัดเจนนะครับอ่าเนื้อขาวเนาะเนื้อออกขาวๆนะครับ โอ้สังคตินี่เห็นชัดเลยนะครับพี่ๆเห็นไหมพาดผ่านเลยเนาะ อ่า อ่านี่นะครับหลังกาบหมากเนาะ รายการที่ยี่สิบครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ นี้เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับพี่ๆอันนี้ครับโอ้โหเนื้อนี่ อาจะเรียกว่าเป็นพิมพ์สองคลองก็ได้เนาะเนี่ยเพราะมีพวกคราบเลยครับพี่ๆเห็นไหมอ่าเนี่ยครับ เนื้อสวยนะครับพี่ๆเนื้อหนึกนะครับนะ อืมนี่ครับพี่เนื้อหนึกแรงเลยครับผมอ่ะรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ ไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับนี่นะเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับพี่ๆองค์นี้เนาะเนื้อจะหนึกแกร่งเนาะออกขาวนวลนมนะครับพี่ๆเนี่ย สวยนะครับพี่พิมพ์เส้นได้นะครับเนาะ เนี่ยครับพี่ๆดูเลยครับโอ้โหเนื้อออกแบบขาวๆนมนะครับพี่ๆเนี่ย เนื้อหนึกแกร่งนะครับสวยมากเลยครับพี่พิมพ์เส้นได้นะครับ ตามประวัติการจัดสร้างมีนะครับพี่ๆพิมพ์เส้นได้นะครับพี่ๆวัดระฆังนะครับเนื้อแบบนี้โซนแบบนี้มีนะครับ มีรอยผูไต่นะครับพี่ๆเนี่ย รายการที่ยี่สิบสองครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับพี่ๆนี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับเนาะ <coughs> นี่ครับโอ้โหเนื้อสวยมากเลยนะครับพี่ๆเนี่ยเก่าถึงยุคแน่นอนนะครับนี่ ลงกล้องเลยครับโอ้โหดูครับพี่ๆเนื้อเก่าแห้งแก่งนะครับพี่พิมพ์เส้นได้นะครับ อ่านี่ครับโอ้โห พวกคราบกุเต็มเลยครับ อ่ะมวลสารวัดระฆังเนาะเนี่ย น่าจะเป็นพระฝากกุหรือเปล่าครับพี่ๆเนี่ย มวลสารเยอะดีจังเลยครับพี่องค์นี้ครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับนี่ครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับพี่อันนี้กุบางหุ่นพรมนะครับ คาบกุคาบไข่ขึ้นเต็มเลยครับเนี่ย อืมนี่ครับพี่คาบกุเนาะ เป็นบางขุนพรหมเนาะ นี่ครับคาบกุคาบไข่นี่เป็นสีขาวนะครับพี่ๆส่วนมากจะเป็นสีขาวนะครับ สวยเลยครับพี่ๆอ่ะบางคนเรียกฟองเต้าหู้เนาะ คาบฟองเต้าหู้อะไรอย่างงี้เนาะก็เรียกได้เหมือนกันนะครับพี่ๆ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ อ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับพี่ๆก่อนจะจากกันไปนะครับนะขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับพี่ๆหาค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับผม ครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ